สวัสดีครับ <coughs> ท่านผู้ฟังที่เคารพ วันนี้ผมฮวงจุ้ยเวลยินดีนำเสนอเรื่อง วัดหรือศูนย์ เครื่องหมายจำนวน เราเรียกว่าเลขนะครับ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเก้าเลข ตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขเก้า หากต้องการเปลี่ยนตัวเลขบอกจำนวนที่มากกว่านั้น เรามีเครื่องหมายไว้อีกอันหนึ่งต่างหาก เป็นรูปวงกลม อย่างนี้ เรียกว่าศูนย์ นะครับ ทุกครั้งที่จะมีการเปลี่ยนจำนวนสิบ จะต้องผ่านเครื่องหมายวงกลมนี้ก่อนเช่น จะเปลี่ยนจากสิบเก้าเป็นยี่สิบ จากยี่สิบเก้าเป็นสามสิบ จนกระทั่งจากเก้าสิบเก้าเป็นหนึ่งร้อย หรืออื่นๆเนี่ย ถ้าไม่ผ่านเครื่องหมายนี้ ก็เปลี่ยนไม่ได้ เพราะฉะนั้น เครื่องหมายวงกลมนี้เราจึงเรียกว่าศูนย์ แปลว่า จุดกลางหรือจุดรวม คือเป็นจุดรวมของจำนวนทั้งปวงนะครับ โดยหลักเดียวกันนี้ สังคมของมนุษย์ เราได้ค้นพบว่า งานทุกแขนงที่จะมีการขยายตัวออกไป ให้กว้างขวาง ก็จำเป็นจะต้องมีศูนย์หรือจุดรวมเอาไว้ เพื่อเป็นหลักของการ เปลี่ยนแปลง เวลานี้เราก็จะได้เห็นศูนย์เกิดขึ้นในวงงานแทบทุกสาขาอาทิเช่น ศูนย์การค้าศูนย์การสื่อสารศูนย์การคมนาคมศูนย์การศึกษา ศูนย์การทหารและยังมีศูนย์สำหรับงานอื่นๆอีกมาก ทุกวันนี้ เราจึงตั้งข้อสังเกตได้เลยว่า ศูนย์ของงานชนิดใดมีขึ้น ก็เป็นอันหมายความว่างานชนิดนั้น มีการเจริญเติบโตนะครับ เพราะถ้างานใดเนี่ย ไม่เจริญกว้างขวาง เขาก็ไม่คิดตั้งศูนย์ขึ้นมาหรอกครับ ถ้าเราลองพิจารณาประวัติศาสตร์ของชาติไทยดู เราจะเกิดความประหลาดใจขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งว่า คนไทยรุ่นก่อนคือสมัยปู่ย่าตาทวดของเราเนี่ย ท่านมีความคิดก้าวหน้า ในเรื่องของการจัดตั้งศูนย์มานานแล้ว เวลานี้ศูนย์ที่ว่านี้ก็ยังปรากฏอยู่ทั่วทุกตำบล และหมู่บ้านในประเทศไทย รวมทั้งในพระนคร และต่างจังหวัดก็มีมากถึง เออ เป็นนับหมื่นแห่งนะครับ หลายหมื่นแห่งด้วย สำหรับเป็นจุดกลางสร้างสรรค์ความเจริญในท้องถิ่นนั้นๆแต่ศูนย์ที่ว่านี้สมัยก่อนไม่นิยมเรียกว่าศูนย์ แต่เรียกชื่อเป็นคำแท้ๆเป็นคำไทยแท้ๆคือเรียกว่าวัด ได้มีชาวต่างประเทศกล่าวถึงวัดในเมืองไทยด้วยความนิยมชมชอบว่า วัดในพุทธศาสนาในประเทศไทย เป็นศูนย์วัฒนธรรม และศีลธรรมที่สมบูรณ์แบบ เป็นเวลามาเป็นเวลานานมาแล้วคือ มีโรงเรียน ห้องสมุด หอไตร หอประชุมศาลาการประเรียน และสนามเด็กเล่น อยู่ในบริเวณเดียวกัน เขากล่าวด้วยว่าเขาได้เห็นวัดหลายแห่งมีสระว่ายน้ำและพิพิธภัณฑ์ทางวัฒนธรรมด้วย ข้อนี้คนไทยเราน่าจะภาคภูมิใจนะครับ ถ้าหากชาวต่างชาติผู้นั้นรู้จักวัดไทยให้ลึกซึ้งต่อไปอีกว่า เขาก็คงจะต้องเกิดความพิศวงขึ้น อีกไม่น้อยทีเดียว และจะต้องพรรณนาคำสรรเสริญอย่างยืดยาวต่อไปอีก เป็นอันมาก เพราะวัดของเราเป็นหัวใจแห่งสวัสดิการ ในท้องถิ่นแทบทุกทางก็ว่าได้ ความจริงคำว่าศูนย์ กับคำว่าวัด ก็มีความหมายคล้ายๆกัน การที่สังคมสมัยใหม่ ดำริตั้งศูนย์ขึ้น ก็เพื่อให้สมาชิกของศูนย์นั้นๆได้พบปะ และแลกเปลี่ยนวิธีเสริมสร้างชีวิตของคนให้ดีขึ้น เราเอาความหมาย ที่ว่าเป็นจุดรวมมาตั้งชื่อว่าศูนย์ คนโบราณ สร้างจุดรวมขึ้น เพื่อให้สมาชิกของจุดรวมนั้นได้นำตัวเข้าวัด กับคนอื่น และวัดกับศีลธรรมคำสอนของศาสนา วัดดูกันว่าการพนมมือไหว้พระของเรา กับของคนจากครอบครัวอื่นเหมือนกันไหม วัดดูว่าการกราบที่เราทำกับ คนอื่น เออ ท่าไหนถูกต้องกว่ากัน และวัดดูว่าลูกใครหลานใครมีกิริยามารยาทมีสมบัติผู้ดีมากน้อยกว่ากันนะครับ เพราะฉะนั้น คนไปยังจุดรวมนั้นจึงพิถีพิถันในเรื่องการแต่งกายและกิริยามารยาทเป็นพิเศษกว่าอยู่ที่บ้าน และเพราะเหตุนี้เอง ท่านจึงเรียก จุดรวมดังกล่าวว่าวัด แทนที่จะเรียกว่าศูนย์อย่างทุกวันนี้ การที่ ทาง ทางการดำริตั้งศูนย์เยาวชนขึ้น และเฉพาะอย่างยิ่งที่จะตั้งในวัดที่มีทำเลเหมาะสม จึงเป็นการเจริญรอยตามบรรพบุรุษของเรา ซึ่งควรแก่การสนับสนุนอย่างยิ่งและเป็นการประเสริฐยิ่งขึ้น หากเยาวชนของเรา นิยมไปใช้ศูนย์เยาวชน เป็นที่แลกเปลี่ยนความดี ซึ่งกันและกัน ครับ ผมขอจบ บทนี้แต่เพียงเท่านี้ ขอความเมตตาช่วยติดตามด้วยนะครับ เออที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ ห้า แปด สาม หก หก ขอบพระคุณครับ